บาทของสื่อมีความสำคัญนะครับในการรับรู้ข่าวสารและเป็นช่องทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์น้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งก็มีทั้งสื่อกระแสหลักและสื่อใหม่ขณะที่บทบาทของวิทยุชุมชนที่มีลักษณะพิเศษเข้าถึงพื้นที่ที่หลากหลายนั้นก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อเพื่อสร้างความเข้าใจในการรับรู้ในระดับชุมชนในสถานการณ์ภัยพิบัติได้อีกด้วยติดตามเรื่องนี้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
อาคารยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรีในวันนี้ถูกใช้งานเป็นศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยการทำงานของภาคประชาชน
นะครับก็ก็เรียกว่ารถก็วิ่งสบาย
นอกจากการทำงานเชื่อมประสานความช่วยเหลือให้ถึงผู้ประสบภัยแล้วภายในศูนย์แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่สื่อสารแจ้งสถานการณ์และเป็นสื่อกลางให้กับประชาชนผ่านหลากหลายช่องทางโดยหนึ่งในนั้นมีวิทยุชุมชนเพื่อการปฏิรูปเว็บไซต์ ทีนิวส์เน็ตเวิร์ก ดอท คอม ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางถ่ายทอดเสียงไปยังสถานีวิทยุเครือข่ายอีก แปดสิบ สถานีทั่วประเทศ
อาหารจะไม่มีแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคถูกตัดไป จากการทำงานเรา ได้พูดคุยกับเครือข่ายในพื้นที่หลายๆท่านที่เป็นเครือข่ายกับเรา ได้ มองเห็นปัญหา แล้วก็มองเห็นภาพเหตุการณ์สภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งพื้นที่ต่างๆที่น้ำเข้าถึงท่วม อาหารขาดแคลน การ อยู่ในพื้นที่ต่างๆแล้วก็การอยู่แบบยังไม่อพยพ แล้วก็การเตรียมความพร้อมที่จะ เป็นจุดรวมคน แล้วก็ เรื่องของการขอความช่วยเหลืออันนี้เรา
ตลอดสองวันที่ผ่านมาสถานีวิทยุแห่งนี้ได้นำข้อมูลจากการประสานของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยไปใช้คำพูดที่ถูกถ่ายทอดผ่านไมโครโฟนไม่ได้ให้เพียงแต่ประโยชน์เท่านั้นแต่ยังเสริมกำลังใจให้กับทั้งผู้ฟังและผู้ดำเนินรายการในสถานการณ์ยากลำบากเช่นนี้ด้วย
มันสื่อกันได้เร็ว ต้องบอกก่อนว่าเร็วแล้วเยอะ เพราะว่าวันแรกพี่มาพี่ได้รับโจทย์ชุมชน พี่ใช้โทรศัพท์ พี่ก็ได้แค่คนเดียวเออแต่พอเอามาตรงนี้มันกว้างหมด แล้วทุกคนพอฟังแล้วมันมันมันรู้หมดเท่ากัน ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปฮัลโหลหลายครั้ง อันนี้เราเราคิดว่าอันนี้มันเป็นจุดแข็งจุดหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่ง คนที่ทำงานวิทยุชุมชนเนี่ยจะเข้าใจวิธีการสื่อสาร
มันคือ สิ่งที่พวกเราต้องต้องทำเรื่องจิตสาธารณะทุกคนต้องช่วยครับเพราะว่า ในสถานการณ์ที่ทุกคนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ย มันมันเหมือนกับถ้าเราไม่ช่วยเราก็ทิ้งทิ้งญาติพี่น้องเราทิ้ง ความจำเป็นทั้งหมดเนี่ยทิ้งซึ่งคนไทยไม่เป็นอย่างนั้นครับ
ปัญหาอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้น การได้รับข้อมูลข่าวสารที่ทั่วถึงเป็นสิ่งสำคัญ แม้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะเข้ามามีบทบาทในการรายงานข่าวมากขึ้น แต่ด้วยข้อจำกัดในการเข้าถึง เพราะสถานการณ์แต่ละพื้นที่แตกต่างกัน การมีช่องทางสื่อที่หลากหลาย จึงเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ นักข่าวพลเมืองจังหวัดราชบุรี รายงาน